Jaecoo 5 EV ป้ายแดง เปลี่ยนล้อแม็กใช้ยางเดิม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมเชนจากร้านลาดพร้าวยางยนต์นะครับ วันนี้ผมพามาชมเจ้า Jaecoo 5 EV สีขาวนะครับ เปลี่ยนล้อแม็กใช้ยางเดิมครับผม โดยล้อและยางติดรถของ Jaecoo 5 นะครับจะเป็นขอบ 18 นิ้ว ยาง 235 55 18 สามารถเปลี่ยนล้อแม็กและใช้ยางเดิมได้เลยครับ โดยตัวล้อนะครับคุณลูกค้าเลือกเป็นตัว Vage Wheel VFX 01 มาในสเปค 18 กว้าง 8.5 นิ้ว Offset 35 PCD นะครับจะเป็น PCD 5รู108 ตรงรุ่นกับเจ้า Jaecoo 5 เลยครับ โดยสีนะครับจะเป็นสี Black หรือสีดำเงา สีนะครับจะสวยงามและคุมโทนกับสีตัวรถเลยครับ ล้อนะครับจะเป็นล้อน้ำหนักเบาพิเศษ Flow Forming ล้อนะครับจะเบากว่าล้อเดิมติดรถ สามารถช่วยในเรื่องการประหยัดไฟและอัตราเร่งที่ดียิ่งขึ้นครับ โดยล้อเวนะครับผลิตจากโรงงานไทยอลอย โรงงานอันดับหนึ่งของประเทศไทย มีรับประกันโครงสร้างถึง 10 ปีนะครับผม หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไง ไปชมกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับผม หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วกับเจ้า Jaecoo 5 EV นะครับ เปลี่ยนล้อแม็กใช้ยางเดิมครับผม โดยตัวล้อนะครับจะเป็นล้อ Vage Wheel VFX 01 ล้อแม็กเบา Flow Forming ขอบ 18 นิ้ว สามารถรัดคู่กับยางเดิม 235 55 18 ได้เลยครับผม โดยทางร้านนะครับใส่ใจทุกรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นการถอดใส่ยางให้ตรงกับ mark จุกลมด้วยเครื่องถอดใส่ไร้รอยนะครับ มีการเติมลมไนโตรเจน รวมทั้งถ่วงล้อด้วยถ่วงล้อเลเซอร์ และตั้งศูนย์ล้อให้ทุกครั้งครับ ทางร้านนะครับมีล้อแม็กตรงรุ่น PCD 5รู108 Jaecoo 5 รถไฟฟ้า รถญี่ปุ่น และรถยุโรปพร้อมให้บริการเลยครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากแต่งรถหรือสอบถาม สามารถสอบถามเพิ่มเติมนะครับที่ร้านลาดพร้าวยางยนต์นะครับ Facebook Fanpage LPautomag ลาดพร้าวยางยนต์ Line at Official @LPautomag ครับผม หรือสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0898210345 ครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ